พบกับช่องบอกเล่านิทานเช่นเคยนะคะ กับตำนานรักข้ามชนชั้น เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น ณ หมู่บ้านคุ้งศิลา ชุมชนริมแม่น้ำโขงอันเงียบสงบในอดีตกาล ที่ซึ่งชีวิตผู้คนผูกพันอยู่กับผืนดินและสายน้ำ แต่ท่ามกลางความเรียบง่ายนี้ ชื่อของจันทร์ฉายกลับโดดเด่นเป็นที่กล่าวขวัญถึง เขามีรูปโฉมงดงามราวเทพบุตรจำแลง ผิวพรรณผุดผ่องราวไข่มุก วาจาไพเราะราวกับมีมนต์สะกด และรอยยิ้มที่ทำให้สาวน้อยสาวใหญ่ในคุ้งศิลาหลงใหล จันทร์ฉายโอ้อวดว่าตนเป็นบุตรชายของขุนนางใหญ่จากเมืองหลวง ผู้มาพักผ่อนและลงทุนในกิจการค้าไม้ เขาแต่งกายด้วยผ้าไหมแพรพรรณชั้นเลิศ ประดับกายด้วยเครื่องประดับทองคำระยิบระยับที่ส่องประกายยามต้องแสงอาทิตย์ แม้จะมีชาวบ้านบางคนสังเกตเห็นถึงความไม่สอดคล้องกันในคำพูดและพฤติกรรมของเขา เช่นเขาไม่เคยเอ่ยถึงชื่อบิดาที่แท้จริง หรือมีท่าทางประหม่ายามถูกถามถึงถิ่นกำเนิด แต่ด้วยมนต์เสน่ห์แห่งความโอ้อวด และน้ำเงินที่โปรยปรายอย่างไม่เสียดาย ทำให้ไม่มีใครกล้าตั้งคำถามหรือสงสัยในฐานะของเขา จันทร์ฉายใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยทุกวัน เขามักจัดงานเลี้ยงร่ำสุรา เคล้าเสียงดนตรีและร่ายรำแทบทุกคืน สร้างภาพลักษณ์ของเศรษฐีผู้ใจบุญ และมีรสนิยมล้ำเลิศ เขาโปรยเงินให้ชาวบ้านที่ด้อยโอกาส ซื้อความนิยมชมชอบจากเหล่าพ่อค้าแม่ค้า และมักจะปรากฏตัวในสถานที่สำคัญของหมู่บ้านเสมอ ทำให้เขากลายเป็นจุดศูนย์รวมสายตาและเสียงซุบซิบนินทา สาวงามหลายนางต่างหมายปองอยากได้เขามาเป็นคู่ครอง หนึ่งในนั้นคือบุษบา ลูกสาวคหบดีใหญ่ผู้มั่งคั่งและทะเยอทะยานที่สุดในคุ้งศิลา บุษบาหลงใหลในความหรูหราฟุ่มเฟือยของจันทร์ฉาย และมั่นใจว่าชายผู้นี้จะสามารถยกระดับฐานะของเธอให้สูงขึ้นไปอีกขั้นได้ เธอใช้ทุกวิถีทางเพื่อเข้าใกล้จันทร์ฉาย หวังเป็นนายหญิงของคฤหาสน์อันโอ่อ่าที่จันทร์ฉายกำลังสร้างขึ้น อีกฟากหนึ่งของคุ้งศิลา ในกระท่อมเล็กๆ ริมทุ่งนาหลังวัด มีชายหนุ่มนามว่าดิน เขาเป็นคนผิวคล้ำกร้านแดดจัดจากการทำงานกลางแจ้ง ใบหน้าคมเข้ม แฝงไว้ด้วยความซื่อสัตย์และดวงตาที่เปล่งประกายแห่งความมุ่งมั่น เขาไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีรูปโฉมงดงามเหมือนจันทร์ฉาย ดินเป็นเพียงหนุ่มยาจกผู้หาเช้ากินค่ำ ทำงานหนักสารพัดเท่าที่สองมือจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการแบกหามข้าวเปลือก ลากซุงจากป่า หว่านข้าว ดายหญ้า หรือซ่อมแซมเรือนชานที่ทรุดโทรมของชาวบ้าน แรงกายของเขาแข็งแกร่งดุจขุนเขา น้ำใจของเขากว้างขวางดุจสายน้ำ เขาไม่เคยปริปากบ่นถึงความยากจน และมักจะยิ้มรับทุกอุปสรรคด้วยความมุ่งมั่นและอดทน ชาวบ้านทั้งหลายต่างเอ็นดูและนับถือดินในความขยันขันแข็ง ความซื่อสัตย์และความมีน้ำใจ เขามักจะแบ่งปันอาหารที่หามาได้ให้กับเพื่อนบ้านเสมอ ไม่ว่าตนเองจะมีมากน้อยเพียงใด ดินมีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่ถูกเก็บงำไว้ในใจ นั่นคือการสร้างบ้านหลังเล็กๆ ที่อบอุ่นและแข็งแรงให้มารดาผู้ชราได้อยู่อาศัยอย่างสุขสบาย เพราะกระท่อมที่พวกเขาอยู่ปัจจุบันนั้นผุพังและทรุดโทรมเต็มที เขามักจะใช้เวลาว่างหลังจากการทำงานหนักไปซ่อมแซมกระท่อม หรือหาไม้มาเก็บสะสมไว้ แม้จะรู้ว่าความฝันนั้นดูเลือนลางยิ่งนัก แต่เขาก็ไม่เคยท้อถอย ทุกวันเขาจะเก็บหอมรอมริบเงินที่ได้จากการทำงานอย่างอดทน หวังว่าสักวันหนึ่ง ความฝันของเขาจะเป็นจริง ความสงบของคุ้งศิลาต้องสั่นสะเทือน เมื่อท่านเศรษฐีวิชัยเจ้าของที่ดินรายใหญ่ และผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในภาคอีสาน ผู้ซึ่งไม่ค่อยปรากฏตัวให้เห็นนัก แต่เป็นที่รู้กันว่าท่านมีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งกับราชสำนัก และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้เดินทางมายังคุ้งศิลา พร้อมกับประกาศสิทธิ์สำคัญต่อหน้าชาวบ้านทั้งปวง ท่านประกาศหาลูกเขย โดยมีเงื่อนไขอันแปลกประหลาดที่ทำให้ผู้คนต้องคิดตามว่าผู้ใดที่สามารถสร้างเรือนร่มเย็นขึ้นมาบนที่ดินรกร้างชายป่าของข้าได้ภายใน 4 เดือน ผู้นั้นจะได้แต่งงานกับลูกสาวคนเดียวของข้านามว่าแพรวา พร้อมกับได้รับมรดกที่ดินผืนใหญ่ 10 ไร่เป็นรางวัล โดยมีข้อแม้ว่าเรือนนั้นต้องเป็นที่พึ่งพาให้แก่คนในยามยาก และเป็นที่รวมใจของคนในยามสุข ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วราวกับไฟลามทุ่ง แพรวาเป็นหญิงสาวผู้เลอโฉม ไม่ได้มีเพียงความงามที่จับใจเท่านั้น แต่ยังเปี่ยมด้วยสติปัญญา ความเมตตาและจิตใจที่บริสุทธิ์ เธอแตกต่างจากบุษบาโดยสิ้นเชิง แพรวาไม่ได้มองคนที่ความร่ำรวยหรือรูปลักษณ์ภายนอก แต่เธอปรารถนาชายหนุ่มที่มีความมุ่งมั่น จริงใจ และรู้จักคุณค่าของชีวิตอย่างแท้จริง การแข่งขันนี้จึงไม่ใช่แค่การสร้างบ้าน แต่เป็นการพิสูจน์คุณค่าของคน จันฉายเมื่อได้ยินข่าวก็หัวเราะเสียงดังด้วยความมั่นใจ เขากล่าวโอ้อวดต่อหน้าผู้คนมากมายว่า แค่เรือนร่มเย็นนะหรือ มีหรือจะเกินความสามารถของจันฉายผู้นี้ ข้ามีเงินพอจะจ้างช่างฝีมือดีที่สุดจากทุกสารทิศมาสร้างปราสาทให้ท่านเศรษฐีก็ยังได้ เขาทำท่าทีไม่แยแสต่อข้อกำหนดเรื่องที่พึ่งพาในยามยาก หรือที่รวมใจในยามสุข เพราะในความคิดของเขา ความยิ่งใหญ่และหรูหราเท่านั้นคือคำตอบ จันฉายออกปากกู้หนี้ยืมสินจากพ่อค้าใหญ่หลายรายในตลาดมืด รวมถึงกู้เงินจากเสือเดช นายทุนเงินกู้ผู้โหดเหี้ยมและมีอิทธิพลนอกกฎหมายมากที่สุดในแถบนั้น เสือเดชขึ้นชื่อเรื่องความอำมหิต หากใครเบี้ยวหนี้ก็จะถูกตามทวงจนถึงชีวิต จันฉายนำเงินจำนวนมหาศาล มาว่าจ้างช่างฝีมือดีจากทั่วสารทิศ มาสร้างบ้านหลังใหญ่โตโอ่อ่าที่สุดในคุ้งศิลา โดยไม่สนใจว่าเงินที่กู้นั้นจะเอาที่ไหนไปใช้คืน เขาสั่งให้ช่างเร่งสร้างอย่างรวดเร็ว เน้นความใหญ่โตและสวยงามภายนอก ประดับประดาด้วยไม้แกะสลัก และลวดลายวิจิตรบรรจง แต่กลับละเลยเรื่องความแข็งแรงของโครงสร้าง และความทนทานของวัสดุ ส่วนดินเมื่อได้ยินข่าว เขากลับเก็บงำความรู้สึกไว้ในใจ ไม่ได้กล่าวอ้างใด ๆ หรือโฆษณาชวนเชื่อเหมือนจันฉาย เขามองไปที่ผืนป่ารกร้าง ด้วยแววตาแห่งความหวัง นี่คือโอกาสที่เขาจะได้พิสูจน์ตนเอง และทำตามความฝันในการสร้างบ้านให้มารดา และนี่อาจเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ดินไม่มีเงินทองมากมาย ไม่มีช่างฝีมือที่จะจ้าง แต่เขามีแรงกายที่แข็งแกร่ง ความมุ่งมั่นอันแรงกล้า และความรู้เรื่องไม้และธรรมชาติที่สั่งสมมาจากการทำงานหนัก และประสบการณ์ชีวิต เขาเริ่มเตรียมการอย่างเงียบๆและรอบคอบ การก่อสร้างเริ่มต้นขึ้น จันทร์ฉายใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยต่อไป ในระหว่างการก่อสร้าง เขาคอยควบคุมงานอยู่ห่างๆ โดยไม่เคยลงมือทำอะไรเอง แม้ช่างบางคนจะทักท้วงเรื่องความไม่มั่นคงของโครงสร้าง หรือการเลือกใช้ไม้ที่ไม่เหมาะสมกับสภาพอากาศ หรือการเร่งงานจนละเลยความละเอียดอ่อน เขาก็จะปัดทิ้งด้วยความรำคาญ เพราะเขาต้องการเพียงความรวดเร็ว ความโอ่อ่า และการสร้างภาพลักษณ์ให้ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่านั้น เขาคิดว่าเงินสามารถซื้อทุกอย่างได้ และความโอ่อ่าจะทำให้เขาชนะการแข่งขันนี้ ในขณะเดียวกัน ดินก็เริ่มต้นภารกิจของเขาอย่างเงียบๆ บนที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ห่างออกไป เขาสำรวจผืนป่าอย่างละเอียด เลือกต้นไม้ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศ และมีความแข็งแรง เลื่อยไม้ด้วยสองมือก่อร่างสร้างบ้านด้วยความประณีต เขาทำงานตั้งแต่รุ่งสางจนค่ำมืด เผชิญหน้ากับความเหนื่อยล้า แสงแดดแผดเผา พายุฝน และโรคภัยไข้เจ็บที่มาคุกคาม บางครั้งเขาก็ได้รับบาดเจ็บจากการทำงาน เช่น ไม้บาดมือ หรือถูกของตกใส่เท้า แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อ แม้จะถูกจันทร์ฉายและพรรคพวกเยาะเย้ยถากถางอยู่เสมอ เขากลับมองว่ามันเป็นแรงผลักดันให้เขาแข็งแกร่งขึ้น และเตือนใจให้เขามุ่งมั่นกับเป้าหมาย เมื่อเข้าสู่เดือนที่ 2 พายุฤดูร้อนที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปี พัดถล่มคุ้งศิลาอย่างไม่ทันตั้งตัว ทำให้โครงสร้างบ้านของจันทร์ฉายที่สร้างอย่างเร่งรีบ และไม่แข็งแรงเกิดความเสียหายอย่างหนัก ผนังทรุด หลังคาพัง สิ่งของภายในเสียหายยับเยิน จันทร์ฉายต้องเสียเงินซ่อมแซมไปมากมาย แต่เขาก็ยังคงโอ้อวดว่าเขาแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว และใช้โอกาสนี้กล่าวหาว่าดินใช้เวทมนต์ดำสาปแช่งให้บ้านของเขาพัง สร้างความเข้าใจผิดให้กับชาวบ้านบางส่วน ส่วนบ้านของดินที่สร้างอย่างมั่นคงและใส่ใจรายละเอียด กลับรอดจากพายุมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ มีเพียงความเสียหายเล็กน้อยที่เขาซ่อมแซมได้ด้วยตนเอง ความแข็งแรงของบ้านดินเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวบ้านหลายคนที่แอบไปดู แพรวาเองก็แอบมาดูการทำงานของดินหลายครั้ง เธอเห็นความมุ่งมั่น ความละเอียดอ่อน และความซื่อสัตย์ในตัวเขา แพรวารู้สึกประทับใจในตัวดินมากขึ้นเรื่อยๆ เธอเริ่มสงสัยในตัวจันทร์ฉาย และคำโอ้อวดของเขา เมื่อเวลาผ่านไป ใกล้ถึงกำหนดครบ 4 เดือน เสือเดชและลูกน้องเริ่มมาทวงหนี้จันทร์ฉายอย่างดุดัน จันทร์ฉายเริ่มหมดหนทาง เขาไม่มีเงินแม้แต่สตางค์เดียวที่จะนำไปใช้หนี้ เขาพยายามหาเงินด้วยวิธีต่างๆ โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงชาวบ้าน กอบโกยผลประโยชน์จากช่องโหว่ต่างๆ ข่มขู่ผู้ที่ไม่ยอมร่วมมือ หรือแม้กระทั่งพยายามปลอมแปลงเอกสารที่ดินเพื่อนำเงินไปใช้หนี้ เสือเดชสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านมากมาย ผู้คนเริ่มไม่พอใจในตัวจันทร์ฉาย แต่ก็ไม่กล้าพูด เพราะกลัวอิทธิพลของเสือเดช จันทร์ฉายรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่บุษบาที่เคยหลงใหลในความร่ำรวยของเขา ก็เริ่มตีตัวออกห่างเมื่อเห็นว่าจันทร์ฉายกำลังจะล้มละลาย เมื่อครบกำหนด 4 เดือน ท่านเศรษฐีวิชัยเดินทางมายังคุ้งศิลาพร้อมกับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ และแน่นอนว่าชาวบ้านทั้งหลายต่างมารวมตัวกันอย่างคับคั่งเพื่อเป็นสักขีพยาน จันทร์ฉายจัดงานเลี้ยงใหญ่โตเปิดตัวเรือนร่มเย็นของเขาที่ดูใหญ่โตโอ่อ่า งดงามวิจิตรตระการตาภายนอก ผู้คนต่างพากันชื่นชม และตกตะลึงในความร่ำรวยของจันทร์ฉายอีกครั้ง แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เสียงฝีเท้าอันกึกก้องดังเข้ามาในงาน เมื่อเสือเดชและลูกน้องบุกเข้ามาในงานเลี้ยงอย่างอุกอาจ ทวงหนี้จันทร์ฉายต่อหน้าทุกคน เสือเดชเปิดเผยความจริงว่าจันทร์ฉายไม่ใช่บุตรชายขุนนางใหญ่ แต่เป็นเพียงคนธรรมดาที่หลอกลวงชาวบ้าน และใช้เงินที่กู้มาสร้างบ้านเพื่อโอ้อวด โดยไม่มีปัญญาใช้คืน เสือเดชข่มขู่จะยึดบ้านหลังนี้ และเปิดโปงเรื่องที่จันทร์ฉายหลอกลวงชาวบ้านทุกคนอย่างหมดเปลือก จันทร์ฉายพยายามจะหลบหนี แต่เขาก็ถูกลูกน้องของเสือเดชจับตัวไว้ เสือเดชสั่งให้ลูกน้องรื้อส่วนหนึ่งของบ้าน เพื่อพิสูจน์ให้เห็นถึงความไม่มั่นคงของโครงสร้าง และแสดงให้เห็นถึงการใช้วัสดุที่ไร้คุณภาพ เมื่อผนังถูกรื้อออก ภาพที่ปรากฏคือโครงสร้างไม้ที่ผุพัง แมลงกัดกิน และการใช้วัสดุราคาถูกปิดบังไว้ด้วยความฉาบฉวย ผู้คนต่างพากันถอนหายใจด้วยความเสียดายและสมเพช จันทร์ฉายพังพินาศในพริบตา สิ่งที่เขาสร้างมาด้วยความโอ้อวดและความโกหก พังทลายลงในที่สุด ในที่สุด ท่านเศรษฐีวิชัยก็ตัดสินใจยกลูกสาวให้แต่งงานกับดิน ท่ามกลางความยินดีของชาวบ้านทั้งหลายที่มาร่วมเป็นสักขีพยาน แพรวาไม่ได้แต่งงานกับชายผู้ร่ำรวย แต่เธอได้แต่งงานกับชายหนุ่มผู้ซื่อสัตย์ ขยันหมั่นเพียร และรู้จักคุณค่าของชีวิตอย่างแท้จริง งานแต่งงานของดินและแพรวาจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข ไม่มีการจัดแสดงความโอ้อวดใดๆ มีเพียงรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของผู้คน ดินยังคงทำงานหนัก และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง แต่เขาก็ใช้ความรู้ ความสามารถที่มีช่วยเหลือชาวบ้าน ในการสร้างบ้านเรือนที่แข็งแรง และทนทานให้กับพวกเขา เขากลายเป็นที่นับถือ และเป็นต้นแบบของความดีงามในหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างหันมาพึ่งพาเขาในเรื่องต่างๆ เพราะรู้ว่าเขาคือผู้ที่จริงใจและพึ่งพาได้ ดินและแพรวาก็ครองรักกันอย่างมีความสุขในเรือนร่มเย็นที่สร้างขึ้น ด้วยความรักและความมุ่งมั่น ก็จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าคุณชอบนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าต่อๆไปค่ะ